ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มี พระเครื่องหายากของหลวงพ่อสุรินทร์วัดเมืองดู่นะครับ ซึ่งก็ สันนิษฐานเอาเองนะครับว่าน่าจะเป็นพระบูชารุ่นแรก นะที่ มีความหายาก มีหน้าตัก3 นิ้วนะครับ ขนาดตั้งหน้ารถนะครับ ด้านหน้าเขียนว่าหลวงปู่สุรินทร์นะครับ มีตั้งแต่เล่นพระมาก็เพิ่งได้องค์แรกนะครับนี่ รูปหล่อตอกเลขหนึ่งของท่านนี่ ส่วนตัวผมนี่จะเก็บสะสมเอาไว้นี่ก็หลายหลายสิบองค์นะครับ แต่ว่าสำหรับพระบูชารุ่นนี้นะครับนี่ตั้งแต่เล่นพระมาเพิ่งจะ เรียกได้ว่าเห็นองค์แรกก็แล้วกันนะครับมีโอกาสได้ นำมา บันทึกวิดีโอเอาไว้ใน ช่อง YouTube นะครับเผื่อให้ทุกท่านนั้นได้ ชมพอเป็นแนวทางในการเก็บสะสมนะครับ ก็น่าจะมีความเก่าพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่า มีหลักฐานก็คือดินอุดที่ใต้ฐานนะครับนี่เป็นดินไทยหรือดินฝรั่งนะครับ ที่ชนิดเดียวกันกับที่เขาอุด พระพุทธ25 ศตวรรษปี 2500 นะเป็นดินยุคนั้นนะครับ ก็ น่าจะสร้างไล่เลี่ยกันนะครับ การหล่อก็มีขนาดหนาพอสมควร มีขนาดหนาพอสมควรนะครับ หนักมือ ขนาดตั้งหน้ารถนะครับ ขนาดตั้งหน้ารถ ก็จะเป็นตั้งแต่สมัยท่านหนุ่มๆนะครับเนี่ย เป็นหน้า ท่านนะครับ ก็เจอองค์เดียวแล้วครับ เจอองค์แรก ลงเอาไว้ให้ สำหรับทุกท่านได้ศึกษาสะสมนะครับ วัตถุมงคลของท่านนั้นปัจจุบันนี้ก็ หายากนะครับ แทบที่จะไม่ค่อยที่จะมีหมุนเวียนเปลี่ยนมือให้เห็นมากนักนะครับ ในสนามนี่ อันนี้ก็เป็นหล่อโบราณนะฮะเนื้อโลหะนะ นางพญา หลวงพ่อสุรินทร์นะครับ ก็มีความคลาสสิกดีนะครับสำหรับรูปหล่อรุ่นนี้นะครับ ก็เจอไม่กี่รุ่นนะครับสำหรับรูปหล่อท่านนี่สร้างไม่กี่รุ่น นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เป็นหนึ่ง ในรูปหล่อที่ หายากนะครับ ที่จริงได้มาเยอะนะครับสำหรับ วัตถุมงคลของท่านพระอาจารย์สุรินทร์ วิสุทธสีโลนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ถือได้โอกาสได้แยกเฉพาะชิ้นที่ คิดว่าน่าจะ หายากนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลในการเก็บสะสมอยู่บ้างนะสำหรับพระบูชา หน้าตัก3 นิ้วนะครับ นี่เขาจะหล่อหนานะฮะหล่อหนากว่างานสมัยใหม่นะ งานสมัยใหม่นี่จะเป็นโลหะที่ ผสมเหล็กผสม ไทเทเนียมผสมอย่างอื่นนี่ให้ประหยัดทองเหลืองนะเพราะว่าทองเหลืองนี่ถ้าซื้อ ก็กิโลหนึ่งก็หลายตังค์เหมือนกันนะครับนี่สังเกตดูว่า นี่ สีนี่จะสวยสดกว่างานหล่อสมัยใหม่นะครับ เพราะว่า3นิ้วนี่ ใช้ทองเหลืองเปลืองนะครับจะหล่อบางไม่ได้ต้องหล่อหนา เห็นไหมเนี่ยความหนานี่ พอๆกับขนาด5นิ้วหรือ9นิ้วเลยนะครับนี่ดูที่ขอบนะครับ องค์หนึ่งก็ใช้ทองเหลืองพอสมควร เพราะฉะนั้นนี่งานชนิดนี้นี่ ก็เห็นสีผิวก็รู้นะครับว่า เป็นทองเหลืองโบราณทองเหลืองเก่า แล้วก็ ในการแกะนี่ก็ เป็นงานฝีมือช่างโบราณนะครับ วันนี้นะครับให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ ในส่วนของราคานะครับราคาก็ เล่นหากันที่หลักพันต้นๆนะฮะหลักพันต้นๆอันนี้พูดถึงในราคาส่วนตัวที่ได้มานะครับ เช่าหามาแต่ว่าที่อื่นท่านอื่นนั้นอาจจะมีนะครับอาจจะมีอาจจะเล่น คนละราคาอาจจะถูกกว่าหรือแพงกว่าก็สุดแล้วแต่นะครับแต่อันนี้ก็ ว่าได้นำมาเป็นไกด์ไลน์เป็น ข้อมูลในการเก็บสะสมนะครับให้ทุกท่าน เป็น เรียกได้ว่าเป็นแหล่ง ศึกษาเรียนรู้ พระเครื่องของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ วันนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าโอกาสหน้ามีพระเครื่องหรือวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์รุ่นต่างๆ ก็จะได้นำมาลงไว้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ